อันดับที่หนึ่งแรงค์โกเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยผมอยู่มานานพอสมควรนะฮะทุกคนผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยคงต้องบอกลาแรงค์โกอันดับที่หนึ่งแล้วฮะนะก็น่าเศร้านะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมอยู่แรงค์โกอันดับที่หนึ่งผมครองมาแล้วก็มีคู่แข่งขันมันเยอะมากมายฮะทุกคนจำได้ดีเลยเนี่ยทุกคนออฟปกันโนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคู่แข่งผมมาโอ้นานมากฮะทุกคนไปได้มอนแล้วเหรอครับใช่ครับงั้นผมสืบทอดแรงค์โกต่อให้เองมันก็นานแล้วเนาะผมจะตามรอยเขาไปนะถึงแม้เขาจะไม่ on แล้วก็เถอะมา ขึ้นแรงค์ Diamond เลยเลยกันไม่ต้องห่วงทุกคนเพราะว่ามีไอดีรองผมอยู่นี่เนาะไอดีรองผมจะไม่ขยับไปไหนจะครองที่หนึ่งต่อไปนะเพราะว่า เผื่อมีคนมาตีไงเดี๋ยวแรงค์ Diamond ไปผมคิดว่าน่าจะมีคอนเทนต์เพิ่มคือการแก้แค้นของคนที่มาตีผมอ่าพอ Diamond ปุ๊บใครมาตีผมนะผมจะหาทางแก้แค้นให้ได้หรือไม่ก็เอาแมลงสาบพวกเนี้ยไปท้าสู้คืนถึงแม้จะแพ้ก็ช่างเถอะเนาะ <laughs> โอเคปะลุยเลยกัน โอ้ตัวแรกคือไออังสินะทราบแล้วมา ไม่ต้องปรับทีมหรอกนะเพราะงั้นสู้เลยแล้วกันทาสมากิตัวเดียวก็ไหวมาทุกคนโอ้โห หวานหมูเลยฮะมาลาก่อนนะค่อยบีบธรรมดาก็พอแล้วมั้งขึ้นจิตกดทับ เรียบร้อย <laughs> โจมตีธรรมดาเจ็ดล้าน damage โอเคดูท่าฉันควรต้องทำการอย่างรู้กับอาจารย์มากขึ้นสินะใช่แล้วนายต้องทำงั้นแหละมาฮะคนที่สองเป็นใครเอ่ยอ่าหน้ากากหวานเนาะโอเคมาพร้อมลุยมาเนี่ยคนผมคิดว่าอยากให้กระบองเหล็กผมจัดการบ้างนะแต่ว่าก็คงไม่น่าได้เพราะงั้นก็ขึ้นจิตบทขยี้
不愉快消えて。
เรียบร้อยคนสิบโหยี่สิบห้าล้าน damage เลยเหรอตัวเดียวตึงเอาเรื่องนะเนี่ยสมัครทางผมเนี่ยร่างกายไม่ได้เลยนี่หวังว่าจะรักษาความสมบูรณ์แบบนี้ไว้นะอย่าให้เหล่าฮีโร่ต้องอับอายนะได้สามให้คนพูลิพิซเนอร์อ่าฮะมาว่าไงล่ะนายนะใจเกเรสินะ เออคือมาจิบขยี้
不愉快消えて。
บีบอัดโอ้มเป็นไงล่ะ ยี่สิบสองล้าน damage คนเรียบร้อยขึ้นลาประลอง Diamond แล้วได้เพชรมาเพิ่มใช่ที่ผมมาอย่างหนึ่งคือผมต้องการเพชรด้วยฮะทุกคนนี่ผมขาดแคลนเพชรมาก นี่มาเลยเลยนะน่ารักสุดๆไปเลยฮิโรคาเอสยินดีต้อนรับนายเรียบร้อยทุกคนโอนนิดหน่อย เรียบร้อยได้มาเริ่มต้นคือโหอันดับโอ้โหหนึ่งหมื่นอันดับหนึ่งหมื่นโอ้ my god ไม่เป็นไรตัวท้าสู้มาละ ซื้อดิมาขอวอร์มตาหนึ่งเลยกันนะถึงแม้จะนายจะ หายไปใน turn นี้ก็เถอะมา
不愉快
อุ้ยไข่เกียร์โต
消えて。
ไม่ไงหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านเป็นไงโอ้โคตรแรงนะผมบอกตรงเพราะว่าสมัยซานจอมนี้พอตีผมหนึ่งล้านหนึ่งแสนแล้วไงทุกคนเป็นไงตึงปะ วันได้มาสามเจ็ดเพชรก็ขาดทุนอยู่นะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคนนี้เข้ามาตีไล่ตีทีหลังนะครับดูอันดับที่หนึ่งซิอันดับที่หนึ่งเหรออ้าวคุณอัวบะอ๋ออยู่ที่ห้าของนี่ได้ปล่อยตัวมา อุ้ยแต่ตึงเอาเรื่องนะคุณอัวบะเนี่ย โอ้ยคนนี้ก็ตึงอันดับที่หนึ่งเนี่ยไม่ธรรมดานะคนตอนนี้อันดับที่หนึ่งแรงโกเนี่ยก็เป็นบอทไปเรียบร้อยนะเนี่ยไอ้กบหน้า นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปตีคืนแล้วกันเอาล่ะตอนนี้คือผมได้ทำการขึ้นมาที่หนึ่งแล้ว Diamond เรียบร้อยฮะเพราะงั้นใครจะมาตีผมเนี่ยก็มาตีได้หรอเลยฮะทุกคนบอกเลยว่า คนที่ตีมาเนี่ยระวังโดนผมตีกลับนะอืม ตัวละครไหนมาเนี่ยผมจะสุ่มแล้วมาตีกลับนะฮะ
かしら。
ตอนนี้ฮาซากิซันความโจมตีตัวเดียวคือเก้าล้านสี่แสนละเกือบแต่สิบล้านละแม่นานนี้ก็ได้สิบล้านแล้วฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องการหาเพชรมาเพื่อย่อยนี้นะ นี่คือค่าทักษะฮะเพื่อเอาเพชรมาเนาะแล้วก็เอาไปไล่คืนค่ากาวดาวด้วยนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับขอบคุณรับชมครับไง จากที่หนึ่งแรงโกกลายเป็นแรงไดมอนด์อันดับที่หกพันไงจีเนียส